สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมการเล่นบ้าน 11 ของผม ซึ่งผมเองจำการใช้สูตรเปก้าโบแบทเปก้าโบแบทคืออะไรเปก้าโบแบทนะครับคือการใช้เปก้า Bowler หรือว่าปาหิน แล้วก็ Bat ที่แปลว่าค้างคาวนั่นเอง ก็จะรวมกันเป็นเปก้าปาหินค้างคาว ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาว ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่บ้าน 10 ขึ้นไปใช้สูตรนี้ได้เลย โดยฐานที่เราใช้นะครับจะใช้เป็นนางฟ้า 5 ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ 2 แบบเลย คุณผู้ชมจะเล่นเป็น Queen Walk และใช้เปก้าปาหินยัดเข้าไป หรือว่าจะใช้เปก้าปาหินรวมทั้ง King Queen Warden ยัดเข้าไปตอนต้นก็ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเล่นทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ยังไงก็รับชมกัน จะได้ดูว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน โดยฐานที่เราใช้นะครับใช้เป็นนางฟ้า 5 ตัว เอาไว้ใช้ Queen Walk หรือว่าใช้ยัดเข้าไป แล้วก็จะใช้เป็นเปก้า 4 ตัวนะครับ แล้วก็ปาหิน 15 ตัว ซึ่งส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะปรับได้ บางคนอาจจะใช้เปก้า 5 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ปาหินประมาณ 10 ตัวนะครับ ก็ได้เหมือนกัน น้ำยาที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นน้ำยาค้างคาว 6 ขวดเลย แล้วก็ทำการใช้ King Queen Warden ไปครบเลย ทางแค่นะครับ จะขอเป็นเปก้าหรือปาหินก็ได้ และก็ขอเป็นรถเจาะกำแพง จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย เดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีของสูตรเปก้าโบแบทบ้าน 11 กันเลย มาโจมตีบ้านหลังนี้กันดีกว่านะครับ เป็นบ้านเลเวล11 ที่โหดใช้ได้เลย หลักการโจมตีนะครับ เราเล่นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือใช้ฐานที่มียัดเข้าไปเลย หรือว่าจะใช้เป็น Queen Walk สูตรแรกนะครับ ผมจะใช้ Queen Walk ให้ชมกันก่อน ก็มาดูกันว่า Queen Walk ของเราจะเจาะยังไง ซึ่งหลักการโจมตีนะครับ พยายามโจมตีป้อม Splash Damage นะครับ ที่เป็นพ่อมดนะครับ หรือว่าป้อม Inferno 5 เส้นให้ได้นั่นเอง บ้านหลังนี้นะครับ เป็นป้อม Inferno เส้นเดียวทั้ง 2 ป้อมเลย ผมจะเข้าด้านล่างละกัน ผมก็จะทำการใช้ Queen ที่มีนะครับลงไปก่อนเลย แล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป 5 ตัว เริ่มต้นมานะครับผมจะใช้สูตร Queen Walk ก่อนนะครับ เดี๋ยวตาที่ 2 ผมจะใช้เป็นเปก้า Smash ที่ยัดเข้าไป และก็มีค้างคาวด้วย จะเป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งเลย ก็จะทำการโจมตีเข้าไปโดยการใช้ Queen ที่มีนะครับ เรามีน้ำยาบ้าอยู่ 2 ขวดนะครับ เก็บไว้ใช้กับ Queen ประมาณ 1 ขวด และ 1 ขวดนะครับ เอาไว้ใช้กับเปก้าปาหิน เวลาที่เราเจาะเข้าไปด้านในนั่นเอง ทางเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้านขวามือ ซึ่งมีแววนะครับว่าจะย้อนกลับมาด้านซ้าย ใช่นะครับ จากนั้นผมเองจะทำการใช้รถเจาะ ถ้าปล่อยรถเจาะลงไปเนี่ย ป้อม Inferno นะครับดูดเลือดพังแน่นอน เดี๋ยวผมจะรอจังหวะก่อนนะครับว่าเราจะเข้าด้านไหนยังไงดี ผมคิดว่านะครับเราเข้าไปทางด้านซ้ายมือเลย ก็จะปล่อยเปก้าลงไปนะครับหมดเลยนะครับ4ตัว ปล่อยรถเจาะกำแพงลงไปนะครับ ปล่อยปลาหินลงไป แล้วก็ทำการใช้ King Warden ลงไปนะครับทำการใช้น้ำยาบ้าลงไป 1 ขวด และทำการใช้ skill Eternal Tombstone Warden นะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว ก็จะทำการโจมตีกับป้อมอิฟโรนะครับพังลงไป จากนั้นทางเราเข้าไปนะครับทำการใช้น้ำยาบ้าอีกหนึ่งขวดเลยทางเราก็จะเป็นการยัดเข้าไปนะครับ คือเราจะสแปมเข้าไปตรงกลาง ถ้ามีถังแคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ให้ใช้น้ำยาพิษลงไป แล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปนะครับถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆ สามารถที่จะทำการใช้น้ำยาแช่แข็งน้ำแช่ไปได้ ผมจะปล่อยค้างคาวนะครับลงไป ทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับ ก็จะปล่อยค้างคาวลงไปทั้งหมด 6 ขวดเลยนะครับ แล้วก็ทำการใช้น้ำยาแช่แข็งแช่ไปที่ป้อมพ่อมดด้านขวามือ เราจะแช่ที่ป้อมพ่อมดนะครับสำคัญเลยนะครับ คือป้อมพ่อมดถ้าเราไม่แช่นะครับ มันจะโจมตีค้างคาวของเรา และค้างคาวของเราจะตายเป็นฝูงเลย หรือว่าถ้าเจอกับป้อมอิฟโนนะครับที่เป็น 5 เส้น หัวกลมๆนะครับ สามารถที่จะทำการใช้น้ำยาแช่แข็งน้ำแช่ไปได้เลย นี่ก็เป็นสไตล์การเล่นของแก้วก้านครับที่มีต่อการใช้สูตรเปก้าโบแบทสามารถเล่นได้ 2 แบบนะครับ แบบนี้คือแบบแรก เดี๋ยวอีกแบบนะครับผมจะเล่นให้ดู นี่ก็เป็นการโจมตีนะครับถือว่าโจมตีได้ดีเลยทีเดียว นี่ก็เก็บมาได้ 2 ดาว 93% นะครับ อีกนิดเดียวเราจะได้ 3 ดาว 100% เต็ม โอเคนะครับ สิ่งก่อสร้างอันสุดท้ายก็พังลงไปทำให้ไม้แรกนะครับแก้วกล้าเก็บไปได้ 3 ดาว 100% เต็ม ได้สเปกกอยมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปชมในสูตรเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์การเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ในมาที่ 2 ต่อเลย มาชมเทคนิคการโจมตีแบบที่ 2 กันต่อนะครับสูตรแรกนะครับเราจะเป็นการยัดเข้าไปสูตรที่2ครับเราจะใช้เป็น Queen Walk นะครับเจาะเข้าไปถ้าอย่างนี้นะครับจะเข้ายังไงดี ซึ่งผมเห็นว่าด้านล่างครับมีป้อมพ่อมดค่อนข้างเยอะ เราควรจะกำจัดป้อมพ่อมดให้พังลงไปก่อน แต่ว่าป้อมอินทรีก็สำคัญนะครับ ฉะนั้นเราจะปล่อย Queen จากด้านบนลงไปนะครับให้เดินลงไปด้านล่าง และโจมตีเข้าไปที่ป้อมอินทรีนั่นเอง ก็จะทำการปล่อย Queen ลงไปด้านบนนะครับปล่อยนางฟ้าลงไป 5 ตัวเลย อันนี้จะไม่มีบอลลูนนะครับเช็คลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำถ้าใครชอบเช็คนะครับสามารถที่จะเอาบอลลูนนะครับมาด้วยเลยก็ได้นะครับ ก็ทำการโจมตีเข้าไปนะครับ Queen ของเรานะครับก็จะเดินไปด้านซ้ายมือนั่นเอง ผมจะเลื่อนไปด้านขวานิดนึง ก็จะรอให้ Queen นะครับมาถึงประมาณกำแพงที่คั่นไว้นะครับ เราจะทำการใช้เปก้าและ Bowler ลงไป คุณผู้ชมอาจจะปล่อยรถเจาะกำแพงลงไปก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมว่าเราทำการใช้เปก้าลงไปก่อนดีกว่า ให้เปก้าเป็นตัวแทงครับ แล้วก็ทำการใช้รถเจาะกำแพงเข้าไป รถเจาะกำแพงของเราจะได้เข้าไปลึกๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น step การเล่นของผมเองครับ ผมจะปล่อย King ปัวเดนลงไปนะครับ ปล่อยปลาหินลงไป จากนั้นก็จะทำการใช้น้ำยาบ้านลงไป1ขวดเลย แล้วก็จะทำการใช้ skill Eternal ปูเดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว รถเจาะกำแพงเข้าไปนะครับปาหินเข้าไป ก็จะเข้าไปด้านในนะครับแช่แข็งดีไหม ผมว่าเราเก็บน้ำยาแช่แข็งไว้ใช้กับค้างคาวดีกว่าเนาะ ก็จะทำการปล่อยแมวพิษไปที่ King และ Queen ของศัตรูนะครับถังแคนไม่มีก็ง่ายนิดนึง สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้ปล้นได้เป็นอย่างดีนางฟ้าเข้ามาทำการเติมเลือดให้กับปาหินแล้วนะครับ ผมจะยังไม่ใช้น้ำยาค้างคาวนะครับ รอให้มันโจมตีได้อีกนิดนึงละกัน รอให้ Queen ขยับมาด้านขวานะครับโจมตีทางป้อมอิฟโรนะครับให้พังลงไปก่อน และเราจะทำการใช้น้ำยาค้างคาวลงไปนั่นเอง Queen อยู่ด้านบนนะครับ Bowler อยู่ด้านล่างนะครับมีนางฟ้าคอย support อยู่นะครับผมเองจะปล่อยน้ำยาค้างคาวลงไปเลย แล้วก็จะทำการใช้น้ำยาแช่แข็งแช่ลงไปนะครับแช่ไป2จุดเลยนะครับที่ป้อม Inferno ด้วยก็จะแช่ได้นะครับดูเหมือนว่าไม้นี้จะใช้น้ำยาค้างคาวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าป้อมพ่อมดด้านขวามือยังไม่พังลงไปนะครับแต่เราก็โจมตีมาได้เยอะแล้วกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าหากจะให้ดีกว่านี้นะครับควรจะรอจังหวะนิดนึงรอให้ป้อม Inferno 5เส้นนะครับพังลงไปก่อนอันตะกี้นะครับที่ผมลงไปลงได้ไม่ดีนะครับกะจังหวะไม่ถูกก็ควรจะรอจังหวะให้ป้อม Inferno พังลงไปและทำการปล่อยน้ำยาค้างคาวลงไปนะครับเราแช่แข็งไปที่ด้านป้อมพ่อมดด้านล่างและอันขวาครับส่วนอันบนก็น่าจะปล่อยลงไปได้นั่นเอง มาดูกันต่อนะครับว่าแก้วกล้าจะได้3ดาว 100% เต็มหรือเปล่านะครับคือถ้าได้3ดาวนะครับมันก็โอเคเราทำได้3ดาวก็จริงแต่ว่าการตีเนี่ยมันยังไม่ perfect เนาะคือเราสามารถที่จะทำให้มันดีกว่านี้ได้นะครับสามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นั่นเองตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด2ดาว 92% นะครับขาดอีก 8% ทางเราก็จะทำการโจมตีด้านบนปัวเดินเคลื่อนที่ไปนะครับ X-Bow ยิงไปที่คิงหรือว่าเปก้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก20วินาทีสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายครับกับป้อม X-Bow และเราก็ได้มา3ดาว 100% เต็มเดี๋ยวเราครับไปชมไม้สุดท้ายของวันนี้กันนะครับว่าแก้วกล้าจะเก็บ3ดาวด้วยสูตรเปก้าโบแบทบ้าน11ได้หรือไม่ไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีไม้สุดท้ายดีกว่านะครับผมจะเลือกดูนะครับว่าแบบนี้นะครับผมจะเข้ายังไงดีคือแบบนี้นะครับก็เหมาะทั้ง Queen Walk นะครับแล้วก็เหมาะทั้งการใช้สแปมยัดเข้าไปสามารถที่โจมตีได้หมดเลยซึ่งผมเองนะครับจะเข้าที่ด้านบนละกันผมจะยัดเข้าไปนะครับแบบที่เราโจมตีในตาแรกก็จะทำการใช้เปก้าที่มีครับลงไปหมดเลย ปล่อยปาหินลงไปนะครับแล้วก็ทำการใช้รถจากกำแพงลงไปปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับบอกเลยนะครับสูตรนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับสามารถที่จะโจมตีได้เลยก็จะทำการยัดเข้าไปทำการใช้รถจากกำแพงนะครับจากกำแพงเข้าไป ก็จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับทำการใช้น้ำยาบ้านลงไปเลย จากนั้นก็จะทำการแช่แข็งดีไหมผมว่าแม่แช่แข็งนั้นยังไม่ต้องใช้ก็ได้ทางเราก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองและโจมตีเข้าไปผมจะทำการใช้ไม้ค้างคาวนะครับลงไปตำแหน่งที่ป้อมพ่อมดอันล่างละกันนะครับผมจะแช่แข็งลงไปแต่ผมจะปล่อยค้างคาวลงไปก่อนนะครับต้องแตะๆไวๆเลยนะฮะแล้วก็แช่แข็งลงไป ก็จะทำการปล่อยค้างคาวออกมานะครับทางเราก็จะทำการโจมตีได้และเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายมือทำการใช้ skill Eternal ของปูเดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราวค้างคาวออกไปด้านข้างครับทำการใช้น้ำยาแช่แข็งแช่ไปที่ป้อมพ่อมดเลย ปัวเดนก็ทำการโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งค้างคาวทำการโจมตีกับป้อมพ่อมดเสร็จแล้วและอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นป้อมปืนใหญ่ที่อยู่ด้านบนนั่นเองคือสูตรนี้ง่ายจริงอะไรจริงนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับผมว่าสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับผมเองเล่นซ้ำกันหรือเปล่าไปเช็ค Queen Walk เหมือนกันหรือเปล่านี่น่าจะเป็นสูตรที่2ครับที่เป็นเทคนิคการโจมตีนะถ้าผมลงผิดต้องขออภัยด้วยพอดีว่าช่วงนี้เบอร์ครับเบอร์ว่ารักแถบนะครับแบบว่ารักเธอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคกลับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้เราโจมตีไปได้2ดาว 93% นะครับซึ่งตอนนี้เหลือเป็นทางด้านที่ขุดเจาะนะครับที่อยู่ด้านขวามือก็จำการโจมตีเข้าไปคิงของเรานะครับยังไม่ได้ใช้ skill หมัดเหล็กเลยก็กดชาร์จครับแล้วก็ปล่อยมายาพิษทิ้งไปแล้วกัน อันที่จริงไม่ต้องปล่อยก็ได้ครับแต่ผมชอบทิ้งให้หมดเลยก็จะเก็บไปได้2ดาว 99% นะครับและเหลือเป็นที่เก็บทองคำนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมกันว่าเราเนี่ยตีไปสุดแรกนะครับกับสุดที่2ซ้ำกันหรือไม่ ก็จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเปก้าจะเข้ามานะครับโจมตีเข้าไปแล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปที่ที่เก็บทองคำนะครับมีเพียงแค่ค้างคาวและควีนเท่านั้นเองครับที่ใส่เข้าไปทำให้อ้าวเน็ตหลุด โอเคครับตาตะกี้นะครับเราได้3ดาวนะครับมาดูตาที่2ต่อนะครับผมจะกด replay ดูนะฮะ โอ้เกมมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราเข้าสักครู่ ก็จะทำการไปที่ replay นะครับ replay ที่2ครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบ้านผมอยู่บนเขานั่นเอง ก็จะทำการใช้ อ๋อสูตรที่2ผมใช้ Queen Walk ครับและสูตรแรกนะครับผมเองก็ใช้ Queen Walk ครับต้องขออภัยด้วยสรุปว่าสูตรที่ผมเล่นนะครับก็คือแบบแรกนะครับคือการใช้ Queen Walk ที่มีกาบนางฟ้า5ตัวนะครับกับ Queen และสูตรที่2ครับเป็นการใช้เปก้า Bowler King Queen Warden นะครับยัดเข้าไปเลยอันนี้จะเป็น2แบบให้เล่นกันชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับลองเล่นดูก่อนลองเลือกดูก่อนครับว่าเราถนัด Queen Walk หรือถนัดสแปมถ้าถนัดสแปมนะครับก็จัดไปในแบบที่2ชอบ Queen Walk ก็จัดไปในแบบแรกโดยสูตรที่เราใช้นะครับเป็นการใช้เปก้า Bowler นะครับแล้วก็ น้ำยาที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็นน้ำยาค้างคาวครับโดยสูตรนี้นะครับเราจะใช้น้ำม่วงอยู่ที่ 180,000 นะครับและน้ำดำ 2,176 หยดนั่นเองเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ bye bye